โยมตัวอย่างโน ตังเกียรคือคุณโอ สัม ลง อาลง ผู้ ที่เพิ่นโน ใจ ไป อายตาโอ เอ อา วายเห็นเกิดจืบโอ นะ นางนอนลง นางนอนลงโอยตา ตามเล่นมา เด้ นางจมเด้นางจมนะ เมียคุณเม สัตว์ลวงอิ่มอาจลงพร้อมลูกหลานของเขา นะ มาอยากเห็นเด่นหนู มา อยากพบเตียละโนเมโลดแล้วก็สำโล พอคำลองเคยนะ เกียรอยาก ก็พอ โอโน วางเจ้าเวน กามเกียรอยากเห็นไว้ง สามบงน้ำบกเสียนนะดวงดาวเดือนอยู่ทั้งฟ้า สัวลิยังเออ โอ้ย ตะวัน คำค่อยค่อยตะวันลูกจังอวยมานะบากว่าพวงเวียน ยัง ปวดสั่งลง เพียงอาจลงนี้ลัดนา บอกคือ หน่วยปัจจัน ที่ เด น้อง เกียอยากหาทาง โอ้ หลุดสังงมเข้มอยู่ใน น้ำ น้ำนี่เป็นน้ำกามได้ทำหัวหัวที่หอดตลอดเก็บข้าวน้ำทำทานสั่งให้เก็บโซ เมียคุณเมียขัดลองเอี่ยมอารมณ์คุณ พอสมเพชรเป็นลานวันนัดเก็บแก้มนะคุณพอปัสสิคุณเมียพูดวันแก้มคุณพอท้องจันทร์คุณเมียบุญกองยาเสือคุณพออาบลมคุณเมียสมเกียรติอายผมเหนือคุณพอสุรพลคุณเมียสงกาเยี่ยมอารมณ์ พอปาก อา บนเมียสถิตวงใจภูมิ โอนลูกหลานของเจ้า นะ เปิดได้ลงทุนสร้างปลาสุ นะ นะ เรื่องตั้งเท ประกาศกล่อง เตือนลองบอกเขา นะนี่บนพระสงฆ์นั้นมาที่แกงแสดงบทโอสดทา
มีงานไหนไปหาเด้ออาจารย์เด้อ
ง งานเดินหลบอาทา
อยู่ดีไปแฮง
งเจ้าคือ
อย่าเด้ออย่าเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ
ดามนะ
ได้ก็พอละ
โอกาสกำลังปังปวงโอมกันเดินมาตกนี้นะมีทั้งพี่และน้องลุงป่าจากกันมา
อะไรนี่เนาะ ได้บ่
นะ มากันเมื่อทุกตัวงานทางบ้านเอื้อนเจ้าเมืองเอือเมื่อปอกบ้านนัดจะหายนายเดินสะอ่อนโอ นะ มาเห็นตัวมาเห็นนะ มาเห็นหัวเห็นตาเจ้าเหลือไว้ ตั้งแต่เสือคนพอ สำลองเอี่ยมอารมณ์ คนพอ สำลองเอี่ยมอารมณ์เอ้ย ที่ไกลกันไปนะ ยามสุขนั้นเจ้าอยู่ใส่ จางวาสา สาธุ เด้อ สาธุเด้อ ปะกอนอายโพธิโน ตะไก่ทั้งได้ยินเสียงอาตมาวน กล่าววนเจ้าวัน เกิน นะ จะ ไปเอิญจะไปเอิญเอาวิญญาณ หัวสำลอง เอียงอาจลงมา เนียนนะ เพื่อว่าดวงวิญญาณ พอ พอกำลังเอียงอาจลงอยู่ ฟังป่าเลเลหรือเกกำเจ้าไฟใด ที่อยู่ ตัวที่อยู่ใต้หัวให้เจ้าหน้าส่วนขอเชิญชวนมากลับส่วนปลาน้ำเมจะลองเอี่ยมอารมณ์ โอ้ พี่น้องญาติของเจ้าในวันนี้นะ อันคุณเมียจะลองเอี่ยมอารมณ์ โอมลูกหลานของเจ้า ตั้งปีกองมองใจเอ้ยเจ้า เพื่อน เสีย สติ พัด อภัยบางบัดพูดจา เจ้าจะได้โกรธกล้าเกิดเป็นเรื่องของมนุษย์ใน ที่สุดก็จังให้ในสังขัง ขอแต่วิญญาณ ของคุณ อสำลงเอียมอารมณ์ เจ้าจะได้ ถึงยาน มาออดป่าหิมพานต์เจ้าจะพานอเสือกองมองใจเอ้ยให้เจ้าอวยมา เด้อ พอ สำลงเอียมอารมณ์เอ้ยมา อดน้ำจะลงอาบนอสงสี มาอดสายวาดดินให้ตีขาเธอจำไป นะมาอดเสกตำก่อนอย่าสั่ง อย่าสั่ง เอียน แม่สัมแม่จะร้องเยี่ยมอารมณ์ อ้อมลูกเจ้านีละเมียไปกับองกาตาเจ้าข้างอยู่วังใด ขันเจ้ามาโอขันเจ้าอยากกินน้ำแอน เมียจะลองพร้อมลูกหลานเจ้ากะสีอาท่านเจ้าอยากกินปลา ญาติของเจ้ากะสีเสือหมดเป็นคือเอ้ย กะบกเกี่ยว นะ ห่วงแต่วิญญาณเจ้าจังเดียวเกี่ยวมาผีให้เจ้าตายคืนมาได้ทองเป่าเป่านะคืนมากินข้าวสาลีเจ้าอ่อนอ่อนมี ตั้งป่าเป็นปิ่งไหลหล่นนากันนา นะ พอ สำลงเอียงอารมณ์ โอ้ สำรอง ไอ้เจ้ายืนมารับเอากาก่อนเพศกับใบ มี ทั้ง มวลทั้งใหม่เครื่องทรงนกของใส นะ มีปัจจัยบรรจุ ยอมสละ เอียงมินเรียนกินข้าวน้อย ตัวเจ้าอย่าด่วนหนี เสียปีเดียวนี้ก้อยนั่งอยู่นั่งกันก้อยหลับสินนั่งกันอื่นเดินนกก่อนเศร้า นะแม่จะลองเอี่ยมอารมณ์ ลูกหลานของเจ้าสิทานของนอนทั้งเขา น้ำอาตีบรรจุ อา ซานีมี ตอนนี้ซานามีอีกนั้นจึงเขา เจ้าห่วงกันนั่นละเด้อโอ้ สามหลวง เออ โอ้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  โอ้ โอ้ เอียงโอ้ โอ้โอ้ยโน
เอา นิมนต์ล่าเนี่ยหลวงพี่มหา อวยพรปีใหม่สงกรานต์ให้เพิ่นนำเนี่ย
บัดนี้ นะ ตอนนี้นั้นอาตมาจะได้ไว้พรให้นะศรัทธาไทยทุกทานคุณโยมเอ้ยผู้มากินมาพันในวาระการมือนี้ให้ดีล้วนวารังกันเนื้อ ลาสาธุสาธุเด้ออยากพี่น้องว่านี้นั่นผู้ได้ทำท่านสร้างละกุศลท่านอยู่ทรงเจตนาสมประสงค์มนต์จากพี่น้องสัทธาท่านดอกดังกัน สาธุเมื่อนี้นั่นขอไว้พรให้เจ้ามีแต่ความสุขเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้ออันตรายให้ถูกกันสิ่งใดอย่ามาใกล้ นะ ทานไม่วันนี้ให้มีผลโดยดังอิจิตังปาจิตังตุมังสิ่งที่เลิกจากได้กันไหลพรว่าดังหวนนะ ขอไว้พรทรงสอนอายุนั้นกันต้นอยู่รอบยืนดังตลอดการอาสงไขยผู้สู่คนละ ตึกเจ้า ด้วยกุศลศรัทธาเจ้าละเจ้าห้องได้สั่งกว่าสาธุเด้ออันความจิตกายาพอละความไก่ดอกหังหาย นะบัดนี้ตอนสุดท้าย ที่ จะมันหมายจะขอลา ทุกคนที่ได้เดินทางมา ทุกคนที่ได้เดินทางมา ถึงเวลา สมควรนะแล้วถึงเวลาสมควร แล้ว ขอให้ จงแก้วคลาดปราศจากหมู่เวียนไทย ละไกเรือนของตนขอให้ทุกคนจงปราโน มขอให้ ทุกคนจงปราโน มยกมือขึ้น10 นิ้วไว้ เนื้อคิวตั้ง เขียนทอง รับรองการบูชาขอกราบลาคุณพระ ผู้คุณ พระธรรม พระสงฆ์พระ เจ้าหัวลานที่ได้เดินทางมา เจ้าหัวลานที่ได้เดินทางมาได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงกามันออกมาวังงอนอ่อนสอนและเป็นห่วงอ่อนนะสอนและเป็นห่วงโอพ่อดอกพวงโอเมียดอกพวงจะได้ จากลา ลาแล้วลาโก ลาจากกันนาลาสัทธาประโยชน์ฟังจากกันนา ลาสัทธาประโยชน์ป่า หาลังเถือ มีงาน จะ ได้ไปนิมนต์อาตมาเจ้าว่าหลานอีกคือไม่ เธอว่าใหญ่แม่ใหญ่สำนักเทศเสียงสามัคคีเสียงธรรมวัดจำปาบ้านสร้างเป็นขึ้นตำบลบ้านล้านอยู่อำเภอบ้านไผ่ ขอนแก่นดื้อขอให้จำชื่อไว้ สตา ไทย ให้อยู่ดีนั่นลานา กุศลได้เยียว่าดังหมายนั่นลานาสถา โยม โอ้ ให้อยู่ดี มีแห่งจงเจริญเจริญ เอ้ยน้อม เดิ
เอาละญาติโยมเทศนาประโยชน์สานีในท้ายที่สุดยุติลงแห่งพระ
ม